ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีเรื่องใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต
ขอให้เกรดดีๆนะครับ
ครับเขาโตแล้วนะครับเขาไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ
ค่ะปีใหม่ก็ขอให้เริ่มสิ่งดีๆค่ะ
ค่ะก็ขอให้มีความสุขกันมากๆเลยนะคะ
Happy New Year ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ ค่ะ Happy New Year ค่ะ ขอให้เรียนดีขึ้นค่ะ
Happy New Year ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ขอให้มีความสุข
Happy New Year and I wish you lucky every day.
Happy New Year ค่ะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ
อ่า
Happy New Year ค่ะ ขอให้เจอกับไอดอลที่ชอบ
Happy New Year โยอิโอโทชิโว
พูดภาษาญี่ปุ่นด้วย เอาตื่นครับตื่น ตื่นครับ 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 มันจะเป็นคนที่ออกกล้องมากที่สุดถ้ามันไม่พูด
ใช่
แล้วเฮ้ยนี่ออกกล้องเยอะมากเลยเนี่ย
พี่ต้องที่คิดมาได้ไหม
ขอให้มีความสุขมากค่ะ
เออมีคน ขอให้ได้เกรดสี่ทุกวิชา
โอ้ยเอาเกิร์ลแก๊ง
ขอให้ได้ที่หนึ่ง
ทุกคน
ขอให้สวย
อ่ะอ่ะอ่ะซูมซูมหน้าให้ดูหน่อยขอให้สวยเป็นยังไง
ขอให้จะได้ดีๆค่ะ
ครับอ่ะ
ขอให้ร่ำขอให้รวยอะไรใครใครใครโสดขอให้มีแฟนสวยใครอะไรนะ
ใครรวยขอให้ได้
ขอให้สอบผ่าน
โอ้โห ได้ยินเสียงจากคนนี้นี่ถือว่าเป็นบุญ
ขอให้
พอละ
ไม่สอบตกเออ
เหมือนกันปะวะ
ขอให้พรขอให้พรที่ขอทุกอย่างมาเป็นจริง
นี่อ่ะอีกรอบหนึ่งสองสาม Happy New Year ตัวแทนครับตัวแทนตัวแทน คนไหนครับ
น็อตน็อตเมื่อกี้พูดดี
มาเรียนที่ Scholar House เยอะๆนะครับ
มีอีกไหมครับอาจารย์
สนุกมากเลยนะคะ มามามาเรียนกัน